อัปเดตข่าวทีมแม่โดบกาแฟด่วนเตาลิซ่า X Bulgari คาดเปิดตัวนาฬิกาคอลเลกชันใหม่ collab กับ LVMH Watch Week สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีเพื่อนๆชาวบริงทุกคนค่ะสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทีมแม่ยังไม่ต้องนอนนะคะ เพราะลิซ่า X Bulgari ค่ะ คาดว่าจะมีการเปิดตัวนาฬิกาคอลเลกชันใหม่ ทาง ซี อี โอ คริสตอฟบาบินนะคะ แห่ง Bulgari ค่ะ ก็มีการเปิดร่วมงานมีบุคคลสำคัญหลายแบรนด์นะคะ มารวมตัวกันในเครือ LVMH ค่ะ ตัวแทนอย่าง ซี อี โอ เฟเดริก อาร์โนนะคะ ก็ตามคาดทางคุณพ่อบาบินค่ะ ตามที่spoil บริงกันไว้นะคะว่ามกราคมต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เจอกันกับแคมเปญใหม่ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะใช่งานเดียวกันหรือไม่ เพราะทางแคมเปญใหม่นี้จะมี สอง จี บี เอ ค่ะ อย่างน้องลิซ่าและนางแบบเซนดายาโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แน่นอนว่างานนี้ค่ะมีการ collab กับ LVMH Watch Week สองพันยี่สิบสี่ Bulgari X Lisa Limited Edition กับแคมเปญนี้นะคะน้องลิซ่าน่าจะมีการถ่ายไปตั้งแต่ช่วงตุลาคมพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามที่แม่แม่ชาวบริงไทยนี้ ต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็ก LISAxBVLGARI ขึ้นหนึ่งเทรนด์ไทยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คาดว่าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะคะโดบกาแฟต้องมาสักแก้วซะแล้วละค่ะ ตื่นเต้นนะคะ ก็จะมีการเปิดตัว จี บี เอ ในวันนี้หรือวันไหนหรือไม่ คือในการเปิดตัวนาฬิการุ่นแรกนี้ที่น้องลิซ่าได้มีการรับบทนำเสนอคิดเองออกแบบเองนะคะ รุ่นแรกก็ได้มีผลตอบรับที่ดีมากๆ ก็มีขายจำนวนจำกัดนะคะ เป็นต้องมีการ collab ตัวใหม่ออกมาค่ะ ทาง ซี อี โอ คริสตอฟบาบินนะคะ ก็มาลงคลิปที่ทาง ซี อี โอ เฟเดริก อาร์โนนะคะ มีการกล่าวนำเสนอชิ้นงานใหม่ ก็เป็นการ collab กันน่าตื่นเต้นลุกฮือค่ะ จับมือกันอย่างยิ่งใหญ่ ยิ่งนะตอนนี้ปัจจุบันนะคะ ในเครือ LVMH ค่ะ มีการประกาศออกมาในการยกตำแหน่งเพิ่มนะคะ ให้กับ ซี อี โอ เฟเดริก อาร์โนนะคะ เป็น ซี อี โอ ผู้บริหารเกี่ยวกับนาฬิกาเพิ่มนั่นเองล่ะค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไปคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ